ตอนนี้นะคะก็มาถึงโรงพยาบาลอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะคะ ก็อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนี่เองค่ะ กับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ ก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็มีผู้เข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ ในเรื่องของแนวทางการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลค่ะ วันนี้เราก็มาเป็นแพ็คคู่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงชวดาปิยบุญญานนท์นะคะเป็นนายแพทย์ชำนาญการค่ะเป็นอายุรแพทย์โรคเลือดประจำโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะแล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมการ
ค่ะ
RLU ของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะปัทนิตอรัญญะนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาคลินิกอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการนะคะอยู่ในทีมก็ เป็นรองประธาน
ค่ะ
ของทีมค่ะ
อ๋อนี่ก็ตัวจริงเสียงจริงของคนที่ทำด้าน
ค่ะ
RLU โดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังถึงแนวทางการดำเนินงานของโรงพยาบาลนะคะ เกี่ยวกับ RLU ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรามีแนวทางยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ของโรงพยาบาลต้องบอกว่าเดิมเนี่ยไม่เคยมีการศึกษาแล้วก็การทำ เรื่อง RLU มาก่อนก็คือเพิ่งทำพร้อมกับที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ มีโครงการขึ้นมาก็คือเริ่มเมื่อพฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะที่เราเริ่ม มีทางกรมวิทย์เข้าไปดูงานที่โรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเราดูเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการใช้แลบอย่างสมเหตุสมผล
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เลยจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งก็เพิ่งร่างขึ้นมาเมื่อเดือนธันวาเริ่มจัดประชุมแล้วก็ ระดมกันคุยกันเรื่องปัญหาการส่งแลบที่ไม่สมเหตุสมผลในโรงพยาบาลค่ะก็คือห้องแลบเนี่ยก็จะเสนอแนวทางมาให้ก็คือเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับการส่งแลบห้องตรวจต่างๆคือทางกรมวิทย์เนี่ยได้เอาร่างคู่มือการใช้แลบอย่างสมเหตุสมผลมาให้เราดูจะเป็นคู่มือที่เกี่ยวกับ7กลุ่มโรคหลักก็คือพวกเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคตับโรคติดเชื้อพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การส่งแลบคัดกรองสุขภาพของกลุ่มอายุต่างๆซึ่งโอเคตรงนี้เราก็เอามาดูกันคือปัญหาของโรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็คือปริมาณเตียงของ600เตียงผู้ป่วยนอกเนี่ยวันละ
ค่ะ
2,500 ถึง 3,000 รายต่อวัน แล้วก็เป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิดังนั้นการใช้ investigation การส่งตรวจเพิ่มเติมเพื่อการวินิจฉัยเนี่ยก็ถามว่าสูงไหมก็มีปัญหาสูงขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีจากที่วิเคราะห์มาที่ห้องแลบเอาข้อมูลมาให้ดูค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็จากหมอใหม่ด้วยที่จบมาใหม่น้องหมอเนี่ยก็อยากจะส่งตรวจเยอะหรืออาจจะมีไม่ความไม่แม่นยำในการซักประวัติตรวจร่างกายต้องการส่งตรวจเพิ่มเติมเพื่อการยืนยันการวินิจฉัย
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีการทำคู่มือชัดเจนว่าจะต้องติดตามการตรวจ แลบเนี่ยกี่เดือนทีในทีนี้ก็เลยเนี่ยค่ะเราก็เลยศึกษาเอาปัญหาเนี้ยมาทำคณะกรรมการก็เลย อยากจะทำเกี่ยวกับกลุ่มโรคหลักเนี่ยต้องบอกว่าอายุรกรรมเนี่ยเป็นแพทย์ที่สั่ง investigation สั่งแลบค่อนข้างสูงอยู่แล้วโดยทางหมอเองเป็นหมอโรคเลือดก็ใช้ผลเลือดเยอะต้องบอกต้องยอมรับตามตรงว่า ต้องเป็นหนึ่งใน top ของโรงพยาบาลที่ส่งแลบแต่ว่าก็พยายาม จะหา ว่าจะมีตัวไหนที่เราไม่ได้จะลดต้นทุนลดการใช้จ่ายแต่ว่าเราจะพยายามส่งให้มันเหมาะสมที่สุด บางอันที่จำเป็นก็คือจำเป็น แต่ส่งความถี่ที่เหมาะสมแล้วก็ปัญหาไม่ใช้แลบอย่างสมเหตุสมผลในการวินิจฉัยแต่ละโรคแล้วก็ที่เรารณรงค์เพิ่มเติมก็จะมีในเรื่องของ โรคอย่างกลุ่มโรคเบาหวานเราก็จะดูการส่งตรวจ น้ำตาลสะสมในเลือดที่ส่งทุกไม่เกินทุก 90 วัน เพราะเรารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงใช้เวลา 3-4 เดือนอยู่แล้วไอ้ค่าเฉลี่ย
แต่ก่อนนี้เป็นยังไง
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คือเราศึกษาจากที่ศึกษามามี ในช่วงปี 65 2565 เนี่ยจะมี ประมาณเป็นร้อยรายที่ส่งเกิน 4 ครั้ง เกิน 4 ครั้งต่อปีเกินร้อย
ค่ะ
จากที่ส่งทั้งหมดก็เยอะอยู่ส่งทั้งหมดทั้งปีเนี่ย40,000 กว่าราย แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะส่งปีละ 4 ครั้งนี่แหละน้อยกว่า 4 ครั้ง แต่ว่า ปริมาณ 20%ได้ที่ส่งเกินกว่านั้น ซึ่งเราก็พยายามจะรณรงค์ให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งก็ต้องใช้หลายหน่วยงานมาช่วยกันทั้งทางด้านฝ่ายไอทีทางด้านห้องแลบแล้วก็ที่สำคัญคือผู้สั่งคือแพทย์นี่แหละค่ะ
ทีนี้หันไปทางห้องแลบบ้างเห็นเมื่อสักครู่ที่คุณหมอพูดถึงว่ามีการนำเสนอแนวทางอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของห้องแลบนะคะ อย่างพี่กุ้งเนี่ย เดิมทีเราทำแลบอยู่ เรา จะพบว่าปัญหาหน้างานเราอะค่ะ เราพบว่าบางครั้งอะการสั่งตรวจมี จำนวน test หรือว่ารายการ test ที่ส่งซ้ำ นะคะ โดยผลเก่าเนี่ยยังไม่ออกก็มี เพราะว่า
ก็เป็นการหาค่าเดิมค่าเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะเป็นคนที่เก็บ Data เนาะเราจะอยู่กับ Data กับการสั่งแลบแล้วการดูผลหรือว่าเราจะเห็นว่าผลเก่ายังไม่ออก อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าเราใช้แลบโดยให้ไปดูประวัตินะคะก็คือดูประวัติการส่งแลบก่อนว่าผลออกหรือยังก่อนที่จะส่งซ้ำตรงนี้น่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
ได้นะคะ แล้วก็พอตัวเองพาร์ทขึ้นมาเป็นผู้บริหารเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้รับงบประมาณจัดสรรในแต่ละปีที่เรียกว่าแผนฟินนะคะ จำกัดมาว่าก้อนที่เราจะต้องจัดซื้อวัสดุวิทย์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ต่อปีนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลว่าย้อนหลัง 3 ปีเนี่ยเราจะเห็นแลบบางแลบที่ growth ขึ้น เพราะฉะนั้น Data ตรงนี้ค่ะ เราก็มาคุยกับทีมแพทย์เนาะคุยกับอาจารย์ชวดาค่ะที่มาช่วยดูแลแล้วก็ช่วยขับเคลื่อน
ค่ะ
หาว่าถ้าเป็นแลบตัวเนี้ยถ้า growth ระดับ 200 ถึง 500%นะคะมันมีความหมายหรือมีนัยยะหรือช่วยในการ investigate เพื่อ เอาไปรักษาคนไข้ได้
ค่ะ
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแลบเราจะเอ๊ะเรื่อง Data ค่ะแล้วก็ อย่าง ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติเราก็จะไปคุยกันในที่ประชุมนะคะในส่วนตรงนี้อะค่ะที่เราจะ เห็นอยู่ว่าบางรายการน่าจะเป็นเวสไหม
ค่ะ
ค่ะก็ช่วยกันค่ะ
อย่างระบบการจัดการเก็บข้อมูลตรงนี้ล่ะคะเรามีวิธีการจัดเก็บยังไงคะ
การสั่งแลบอะค่ะกับผลแลบเนี่ยมันก็จะอยู่ในฐานระบบของข้อมูลแลบเนาะเป็น
ค่ะ
LS นะคะที่เราสามารถดึงได้
อ๋อ
สำหรับข้อมูลของโรงพยาบาลเราก็สามารถดึงได้แล้วเอามาใช้ประโยชน์ในการ วิเคราะห์
ค่ะ
ค่ะว่าแลบตัวไหนที่ส่งซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะพอเราจะลดเรื่องของการสั่งตรวจแลบเนี่ยคนไข้ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่า คือเราจะไม่ได้ลดจน
อ่า
under investigation นะคือก็คือ
ค่ะ
rational investigation ที่เหมาะสมก็คืออะไรที่น้อยเกินไปก็ต้องทำเพิ่มขึ้นอะไรที่เยอะเกินไปก็ต้องทำให้มันลดลงให้ตามความเหมาะสมตามเกณฑ์ตามมาตรฐานเนาะต้องบอกตามมาตรฐานอะไรที่มัน
ค่ะ
overuse เนาะเราก็ศึกษาจาก high cost กับ high volume ก็คือแลบที่ส่งเยอะกับแลบที่มีราคาสูงที่สุด 10 อันดับแรกของโรงพยาบาลแต่ก็เอามาวิเคราะห์ว่ามันตรงกับมาตรฐานของ guideline คู่มือของแต่ละสมาคมแต่ละโรคหรือเปล่าทีนี้ถามว่าจะผลกระทบกับคนไข้ไหมหลักๆคือคาดว่าต้องทำให้ไม่มีผลกระทบกับคนไข้และคนไข้ได้รับประโยชน์มากที่สุดค่ะโดยที่ไม่กระทบกับทั้ง
อืม ค่ะ
โรงพยาบาลด้วยแล้วก็คนไข้ด้วยเนาะ ค่ะ
อย่างถ้าพูดถึงประโยชน์ที่ได้รับกับการทำ RLU ตัวนี้นะคะมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็แน่นอนเข็มมุ่งของโรงพยาบาลเราก็คือER คุณภาพ Happy OPD แล้วก็ลดรายจ่ายสร้างรายได้ซึ่งอันนี้อยู่ในเข็มมุ่งที่3คือเรื่องของการลดรายจ่ายสร้างรายได้เนาะ
ค่ะ
ก็คืออย่างเป้าหมายเราที่เราพยายามจะตั้งตัวชี้วัดอันที่เพิ่งประชุมกันมาเลยเมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมาตัวชี้วัดในเรื่องของการลดการส่งอย่างค่าเฉลี่ยน้ำตาลสะสมที่เกิน4ครั้งต่อปี
อ่า
ที่มันเกินเนี่ยหากให้ลดลงมากกว่า 5% ซึ่งแน่นอนมันก็จะเป็นตัวเลขที่มองเห็นตัวเลขนั้นก็จะ
ค่ะ
reflect กับค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นเม็ดเงินมากแต่ก็ถ้าค่อยๆทำสะสมแล้วก็มีหลายๆตัวที่แพนจะทำต่อไปมันก็จะต้องดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นส่วนช่วยโรงพยาบาลด้วยซึ่งก็ช่วยรัฐบาลด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างห้องแลบเองเนี่ยเราจะเห็นอยู่บ่อยๆเลยกับคนไข้ที่รออย่างยกอย่างการเจาะเลือดรอผลค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยพอทำเรื่องของ RLU เข้าไปแล้วเนี่ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะ
คิดว่านะคะ แน่นอนนะคะ workload
อืม
ถ้ามีการสั่งแลบอย่างสมเหตุสมผลนะคะ workload น่าจะลดลงนะคะแต่นี้คนไข้ก็อาจจะไม่ได้นัดมาเจาะเลือดถี่มากขึ้น
ค่ะ
นะคะคนไข้ที่ walk in เข้ามาใช้บริการใน ห้องเจาะเลือดก็น่าจะลดลงค่ะ
อืม
การลดแออัดตรงนี้ก็น่าจะมีผล
ค่ะ
นะคะทางอ้อมค่ะทางอ้อมนะคะแล้วก็ burden ที่เข้ามาใน ในห้องปฏิบัติการก็คงลดลงอะค่ะเจ้าหน้าที่เราก็จะมีเวลาที่ไปทำเรื่องคุณภาพได้มากขึ้น
ค่ะ
นะคะตรงนั้น
แลบที่พูดถึงเนี่ยนอกจากเจาะเลือดแล้วยังมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
อืม
จริงๆ investigation ของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ในมุมไหนคะ
ใช่
นอกจากผลตรวจเลือดก็จะมีเรื่องของเอ็กซเรย์เนาะ
อ๋อ
มีการใช้เลือดในคลังเลือด
อื ม ค่ะใช่ค่ะ
หลักๆ
ค่ะ
ก็คือส่วนนี้ก็คือรวมทุกอย่างที่
ใช่อะไรที่เป็นการตรวจส่งตรวจเพื่อคนไข้เนาะไม่ใช่เฉพาะเลือดอย่างเดียวก็คือเลือดปัสสาวะหรือสิ่งส่งตรวจจากคนไข้ทั้งหมดแล้วก็เอ็กซเร
อืมอืม
ค่ะ
ย์คอมพิวเตอร์ที่เป็นของโรงพยาบาลก็อยู่ในเรื่องนี้แล้วก็การให้เลือดการใช้เลือดอย่างเหมาะสมก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยจริงๆแล้ว
การให้เลือดค่ะใช่ค่ะ ที่นำเสนอไปนี่การจองเลือดที่เหมาะสมอะค่ะเราก็ได้ขับเคลื่อนมาเดือนนึงแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เห็นผลแล้วค่ะว่าสามารถลดคอสค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
แล้วการสื่อสารกับบุคลากรในโรงพยาบาลของเราล่ะคะเราทำยังไง
ก็หลักๆเนี่ยเรามีคณะกรรมการประกอบไปด้วยแพทย์พยาบาลตัวแทนจากห้องแลบแล้วก็ตัวแทนจากฝ่ายไอทีก็คือจะทำให้แล้วแพทย์เนี่ยก็จะมีตัวแทนของแต่ละกลุ่มงานย่อยมาอย่างน้อยกลุ่มงานละ1คนอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีประธานองค์กรแพทย์ด้วยที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ผอ.กับรองผอ.เป็นที่ปรึกษาเช่นกันเนี่ยเราก็จะสื่อสารไปหลังจากที่เราประชุมได้ข้อสรุปแนวทางการแก้ปัญหาหรือเราจะ วางมาตรฐานร่างแนวทางการใช้ก็ต้องไป implement กับแพทย์
ค่ะ
หรือคนที่สั่งการตรวจเป็นหลักใช่ไหมคะนี่คนที่สั่งการตรวจก็คือแพทย์ก็เราก็จะประชาสัมพันธ์ไปกับ ท่านประธานองค์กรแพทย์ที่อยู่ในคณะกรรมการแลบของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ท่านก็จะเอาไปอาจจะประชาสัมพันธ์ทางไลน์หรือว่าเข้าไปคุยใน การประชุมขององค์กรแพทย์ซึ่งมีทุกเดือนอยู่แล้วเอาไปคุยกันก็เพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้แพทย์ทั้งหมด เห็นตรงกันไหมแล้วก็ยอมรับไหมกับร่างที่เราร่างมาร่างแนวทางการใช้แลบการส่งตรวจคัดกรองมะเร็งหรือการส่งตรวจคัดกรอง check up อะไรต่างๆแต่หลักๆก็คือต้องเป็นแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้แลบนั้นก่อนที่
ค่ะ
เราจะร่างขึ้นมาเนาะก็คือผู้ที่มีส่วนร่วมก็คือคนที่ต้องใช้แลบนั้นในการวินิจฉัยในการติดตามการรักษาอย่างเช่นถ้าเป็นเบาหวานแลบเบาหวานก็จะคุยกับคุณหมอต่อมไร้ท่อ
อ่า อ๋อ
แลบมะเร็งก็คุยกับคุณหมอมะเร็งค่ะประมาณนั้น
คือนะคะแพทย์ครบทุกแผนกมีพยาบาลนะคะแล้วก็มีไอทีเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วการประชุมของเราก็มีความถี่ทุกเดือนค่ะ
อ๋อ
เราประชุมแล้วมีการมอนิเตอร์การเก็บ
ค่ะ
ตัวชี้วัดค่ะทุกเดือน
ตรงนี้นี่เราทำไปเราก็ประเมินผลไป
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องมีการติดตามผลจริงๆก็ติดตามทุกเดือนแ
มีการติดตาม
อ๋อ
ต่ผลในระยะสั้นกับระยะยาวก็คงต้องดูกันทุก3
ค่ะ
เดือน6 เดือนด้วยบางตัวที่แผนว่าจะเก็บค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดมีโรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของนำร่อง
อืม
ทาง20กว่าแห่ง ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาหรือว่าจะให้คำแนะนำเขาได้
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ยินดีมาก
ค่ะ
อืมถ้าสนใจ
ได้
ใช่ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะ
ใน ค่ะในส่วนของห้องปฏิบัติการนะคะพี่กุ้งเองก็จะมีไลน์กลุ่ม
ค่ะ อ๋อ
ที่ดูแลกันในจังหวัด ก
อ๋อ็
เวลาเราประชุมเรื่องนี้ค่ะเราก็จะ โพสต์เข้าไปในกลุ่มไลน์ซึ่งมีโรงพยาบาลชุมชนสนใจนะคะ
อืม
เขาก็เลยขอดูร่าง RLU จาก กรมวิทย์อะค่ะจากกระทรวงนะคะเราก็ส่งไปให้แล้วทีนี้ของเราก็จะมีประชุมในจังหวัดนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยากฟังว่านโยบายนี้เป็นยังไงเผื่อเขาจะเอาไปใช้ในโรงพยาบาลชุมชนได้ซึ่งคิดว่าในแต่ละบริบทของพื้นที่ของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม
สามารถเอาไปใช้โดยปรับให้เหมาะสมกับบริบทนั้นๆนะคะในส่วนของห้องปฏิบัติการเรามีเครือข่ายกันอยู่แล้วในจังหวัดในเขตอะค่ะ ค่ะเราก็จะมีเวทีที่สื่อสารแล้วคิดว่า ก็คงจะเป็นพี่เลี้ยงเขาได้ค่ะค่ะ
ค่ะ ทางคุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อ๋อ ก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นโรงพยาบาล1ใน 23 โรงพยาบาลนำร่องของโครงการ
ค่ะ
RLU ที่ทำร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คือว่าเป็นโครงการที่ถ้าระยะยาวทำไปได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยต้องมีประโยชน์กับประเทศกับระดับประเทศเลยแล้วก็
ค่ะ
กับโรงพยาบาลแล้วก็กับแพทย์และผู้ป่วยก็ได้รับประโยชน์ด้วยค่ะในการที่จะใช้แลบน้อยลงคนไข้รอลดลงจำนวน
ค่ะ
คนไข้แล้วก็ผู้ให้บริการก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางคุณหมอแล้วก็พี่นักเทคนิคการแพทย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องการทำงาน RLU ให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ